ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นแห่งยุคสงครามเย็นของสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด บทนำ กำเนิดแห่งเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นยุคใหม่ เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นสองที่นั่งแบบเจ็ตยุคต้นของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ เอฟ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันน่านฟ้าของประเทศในช่วงเริ่มต้นของสงครามเย็น จุดประสงค์หลักขององค์การสร้าง เอฟ แปดสิบเก้า คือการป้องกันภัยคุกคามจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหภาพโซเวียตที่สามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์และโจมตีแผ่นดินใหญ่ของอเมริกาได้ เอฟ แปดสิบเก้า จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะ Interceptor Fighter ที่มุ่งเน้นการตรวจจับและทำลายเป้าหมายในระยะไกล โดยเฉพาะในสภาพอากาศเลวร้ายและช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเครื่องบินรุ่นก่อนหน้าไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ขีดขีดขีด การออกแบบและพัฒนา Development and Design หลังสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินเจ็ตที่สามารถบินได้เร็วกว่าเสียงและสามารถสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูในทุกสภาพอากาศ บริษัท Northrop Aircraft Corporation ได้รับสัญญาให้พัฒนาเครื่องบินดังกล่าว โดยใช้รหัสโครงการว่า เอ็น ยี่สิบสี่ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็น เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion เครื่องบินรุ่นต้นแบบ เอ็กซ์ เอฟ แปดสิบเก้า ทำการบินครั้งแรกในวันที่ สิบหก สิงหาคมคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่ฐานทัพอากาศมูร็อก ต่อมาเรียกว่า Edwards Air Force Base การออกแบบมีลักษณะเด่นคือใช้ปีกตรง Straight Wing ซึ่งช่วยให้เครื่องบินมีความมั่นคงในการบินสูง และติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่อลิสัน เจ สามสิบห้า เอ สามสิบสาม เอฟ แปดสิบเก้า เป็นเครื่องบินที่ใหญ่และหนักกว่าขับไล่เจ็ตทั่วไปในยุคนั้น เพราะต้องบรรทุกเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากสำหรับการสกัดกั้นกลางคืนและในสภาพอากาศไม่ดี ขีดขีดขีด สเปคทางเทคนิค Technical Specification ผู้ผลิต Northrop Aircraft Corporation บทบาทหลัก All Weather Interceptor Fighter ลูกเรือ สอง นาย นักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์ ความยาว ห้าสิบสาม ฟุต แปด นิ้ว ประมาณ สิบหกจุดสามหก เมตร ช่วงปีก ห้าสิบเก้า ฟุต เก้า นิ้ว ประมาณ สิบแปดจุดสองหนึ่ง เมตร ความสูง สิบเจ็ด ฟุต หก นิ้ว ประมาณ ห้าจุดสามสาม เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก กิโลกรัม เครื่องยนต์สองคูณ Allison เจ สามสิบห้า เอ สามสิบห้า Turbojet พร้อมระบบ Afterburner แรงขับ เจ็ดพันสี่ร้อย ปอนด์ต่อเครื่อง รวม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ปอนด์ ความเร็วสูงสุด ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แมท ศูนย์จุดแปดห้า พิสัยบิน หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย ฟุต หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร อัตราการไต่ระดับ สี่พันหกร้อย ฟุตต่อนาที ขีดขีดขีด ระบบอาวุธและการสกัดเป้าหมาย Armament and Targeting System ในช่วงแรก เอฟ แปดสิบเก้า ถูกติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติ หกคูณยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม ยี่สิบสี่ Cannon ที่จมูกเครื่องต่อมารุ่น เอฟ แปดสิบเก้า ดี และ เอฟ แปดสิบเก้า เจ ได้เปลี่ยนระบบอาวุธไปเป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ Mighty Mouse เอฟ เอฟ เอ อาร์ Folding Fin Aerial Rocket จำนวนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่ ลูก รุ่น เอฟ แปดสิบเก้า เจ ถือเป็นไฮไลท์ของตระกูลสกอร์เปียนเพราะเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคแรกที่สามารถติดตั้ง ขีปนาวุธนิวเคลียร์ เอ ไอ อาร์ สอง Genie ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดศัตรูพร้อมกันในอากาศ ระบบเรดาร์ Hughes อี หนึ่ง และ อี หก ที่ติดตั้งในสกอร์เปียนสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะหลายสิบไมล์ ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้นักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์สามารถล็อกเป้าและยิงขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำ ขีดขีดขีด ความสามารถในการรบ Combat and Interception Ability เอฟ แปดสิบเก้า ได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบิน All Weather Interceptor อย่างแท้จริงหมายความว่าสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวัน กลางคืนหรือในพายุหิมะด้วยระบบนำทางเรดาร์และอุปกรณ์ควบคุมอัตโนมัติ ในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตอย่าง ที ยู เก้าสิบห้า Bear หรือ ที ยู สี่ ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อสหรัฐอเมริกา และ เอฟ แปดสิบเก้า เป็นแนวป้องกันด่านแรกของ เอ็น โอ อาร์ เอ ดี North American Air Defense Command โดยมักถูกประจำการในแนวเหนือของอเมริกาและแคนาดา ถึงแม้จะไม่เคยเข้าร่วมสงครามจริง เอฟ แปดสิบเก้า ก็มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในช่วงสงครามเย็น ขีดขีดขีด ประวัติการใช้งาน Operational History เอฟ แปดสิบเก้า เข้าประจำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับหน่วย แปดสิบสี่ Fighter Interceptor Squadron ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต่อมาได้ประจำการในหลายหน่วยทั่วประเทศ โดยเฉพาะในฐานทัพที่อยู่ใกล้ชายแดนแคนาดาและขั้วโลกเหนือ ในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้เป็น เครือข่ายป้องกันทางอากาศ ร่วมกับเรดาร์ภาคพื้นดินซึ่งเชื่อมโยงกันเป็นระบบอัตโนมัติ เซต Semi Automatic Ground Environment ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอฟ แปดสิบเก้า เจ รุ่นติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ทำการทดลองยิง เอ ไอ อาร์ สอง จีนี่สำเร็จถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ในอากาศจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ แปดสิบเก้า ถูกใช้งานจนถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ เช่น เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง บี Voodoo และ เอฟ หนึ่งร้อยสอง Delta Dagger ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและนวัตกรรม Modern Feature and Innovation แม้ว่า เอฟ แปดสิบเก้า จะเป็นเครื่องบินในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส แต่ก็ถือว่ามีเทคโนโลยีล้ำยุคในสมัยนั้น เช่น หนึ่ง ระบบเรดาร์นำร่องอัตโนมัติ สามารถล็อกเป้าหมายและนำทางการยิงได้โดยไม่ต้องพึ่งสัญญาณภายนอก สอง ระบบควบคุมการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์อนาล็อกในยุคแรกๆ สาม ขีปนาวุธนิวเคลียร์จีนี่ เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิด Airborne Nuclear Interception สี่ Afterburner แบบคู่ เพิ่มแรงขับให้สามารถเร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว ห้า ระบบ Body Ice ปีก De-icing System ช่วยให้สามารถบินในสภาพอากาศหนาวจัดได้ ขีดขีดขีด ปัญหาและการปรับปรุง Issue and Modification ในช่วงต้นขององค์การใช้งาน เอฟ แปดสิบเก้า ประสบปัญหาหลายอย่างเช่นโครงสร้างปีกแตกจากแรงดันขณะบินเร็วเกินไป และปัญหาในระบบควบคุมเชื้อเพลิง แต่นอร์ทรอปได้ทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยเพิ่มความแข็งแรงของปีกและปรับระบบเครื่องยนต์ให้มีเสถียรภาพมากขึ้น รุ่นต่างๆของ เอฟ แปดสิบเก้า ได้แก่ เอฟ แปดสิบเก้า เอ รุ่นต้นแบบ เอฟ แปดสิบเก้า บี ซี รุ่นปรับปรุงอุปกรณ์เรดาร์ เอฟ แปดสิบเก้า ดี รุ่นติดตั้งจรวด Mighty Mouse เอฟ แปดสิบเก้า เอช รุ่นทดสอบขีปนาวุธ Falcon เอฟ แปดสิบเก้า เจ รุ่นสุดท้ายพร้อมจีนี่นิวเคลียร์ ขีดขีดขีด มรดกทางการทหาร Legacy and Historical Significance แม้ว่า เอฟ แปดสิบเก้า จะไม่โด่งดังเท่ากับ เอฟ แปดสิบหก Sabre หรือ เอฟ หนึ่งร้อย Super Sabre แต่เครื่องบินรุ่นนี้ถือว่าเป็น รากฐานของระบบป้องกันทางอากาศยุคใหม่ ของสหรัฐอเมริกา เพราะเป็นหนึ่งในเครื่องบินรุ่นแรกที่ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ภาคพื้นดินและระบบสั่งการอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกของโลกที่ใช้ ขีปนาวุธนิวเคลียร์ในอากาศ ได้จริงซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในยุทธศาสตร์ป้องกันภัยทางอากาศในยุคสงครามเย็น ขีดขีดขีด สรุป Conclusion เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion เป็นสัญลักษณ์ของยุคแห่งความกลัวและการแข่งขันด้านเทคโนโลยีระหว่างสองมหาอำนาจ มันไม่ได้ถูกสร้างเพื่อรบในสนามรบ แต่เพื่อปกป้องน่านฟ้า จากภัยคุกคามนิวเคลียร์เป็นเครื่องบินที่สะท้อนถึงวิวัฒนาการจากขับไล่ธรรมดาไปสู่ระบบสกัดกั้นทางยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีหลายอย่างใน เอฟ แปดสิบเก้า ได้ถูกนำไปต่อยอดในเครื่องบินรุ่นต่อมา เช่น เอฟ หนึ่งร้อยหนึ่ง เอฟ หนึ่งร้อยสอง และ เอฟ หนึ่งร้อยหก ซึ่งล้วนเป็นส่วนสำคัญของยุคทองแห่งการป้องกันทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion The Silent Defender of the Cold War Ski เครื่องบินที่อาจไม่เป็นตำนานในสงคราม แต่เป็นตำนานแห่งการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings